สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ มีบทความ ของหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะครับเมื่อวัน จันทร์ที่ 28 สิงหาคม 2566 นะครับ น่าสนใจมากแล้วก็เป็นมุมมองที่น่าศึกษานะครับในทางการเมืองเขาบอกปิดฉาก3ป.ป้อมจบไม่สวยเดินเกมบล็อกเศรษฐาแต่ตู่ไม่เอาด้วย ลองดูนะครับ ผมชอบมากผู้จัดการ เพราะว่าเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาประชุมครม.นัดสุดท้ายเมื่อวานนี้แล้วครับหลังจากอยู่ในอำนาจมา9 ปี ผู้จัดการ360นะครับอำนาจ3ป.ถึงข่าวปิดฉากหลังบิ๊กป้อมเดิน เกมหนักก่อน วันโหวตนายกชวนพลเอกประยุทธ์ ให้สั่งสวในสายช่วยกันบล็อกเศรษฐา เพื่อให้เก้าอี้นายกตกมาอยู่กับตัวเองตามที่เคยฝัน แต่น้องตู่ไม่เล่นด้วย เพราะไม่มีความจำเป็นบิ๊กป้อมจึงกลายเป็นทหารแก่ จนแต้มอำนาจบารมีไม่เหลือ แม้แต่เอปรินาคนที่เคยรัก ก็ตัดสัมพันธ์ไปจับตาขบวนการเช็คบินสามลุงที่จะตามมา การลงมติเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมรัฐสภา เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม ที่ผ่านมาเป็นที่สังเกตว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ปรากฏตัวในสภา และจนถึงวันนี้ก็ยังเงียบสนิท คือวันก่อนนี้แกปรากฏตัวไปแล้วนะครับ เห็นว่าไปกินชาบูเนาะซึ่งน่าจะเป็นเขาหลังว่าพลเอกประวิตรจะจบเส้นทางการเมืองแบบไม่สวยนะ จากว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ในช่วงที่ นายเศรษฐา ทวีสินถูกเสนอชื่อก็มีกูรูหลายคนฟันธงว่า พลเอกประวิตรน่าจะ ได้เป็นมากกว่า แต่สุดท้าย พลเอกประวิตร อาจกลายเป็นเพียงทหารแก่ที่จนแต้ม ผู้จัดการวิเคราะห์ต่อนะครับบอกว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณผู้ซึ่งอยู่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ ของยุค3ป.มาตลอดกว่า10 ปีที่ผ่านมา แต่วันนี้กลับพ่ายแพ้อย่างหมดรูปคงปฏิเสธไม่ได้ว่าบิ๊กป้อม มีความใฝ่ฝัน ที่จะมีชื่อจารึกในประวัติศาสตร์ในฐานะ นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยสักครั้งในชีวิต ว่ากันว่าในสมัยหนึ่งพลเอกประวิตรได้ไปพบสมเด็จวัดยานนาวาสมเด็จได้ดูดวงให้ บอกว่าในชีวิตพลเอกประวิตรจะได้ครุฑทอง2ตัวนะครับ ตัวแรกคือผู้บัญชาการทหารบกซึ่งก็ได้ไปแล้ว อีกตัวหนึ่งคือนายกรัฐมนตรีทำให้พลเอกประวิตรมั่นใจว่า ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จะมาที่ตนเองอย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่าพลเอกประวิตร พร้อมจะวางมือทางการเมือง ตามหลังพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ไปเช่นกันแล้วส่งไม้ต่อ ไปที่ปอที่ 4 คือบิ๊กป๊อต พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ น้องชายของบิ๊กป้อมนั่นเอง ถึงแม้พลเอกประวิตรจะไม่เคยตอบคำถามอย่างชัดเจนด้วยตนเองแต่คนรอบข้างรู้กันดีว่า ความฝันที่จะนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของพลเอกประวิตรไม่เคยจางหายไปจากความตั้งใจ ที่แน่วแน่และมุ่งมั่นคิดหาทาง กลวิธีเพื่อส่งตัวเองเดินตามความฝันให้ สำเร็จลุล่วงมาโดยตลอด พลเอกประวิตรเชื่อว่านายเศรษฐาจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะว่าสวสายของตนเอง และสายของพลเอกประยุทธ์ มีมากพอที่จะบล็อกนายเศรษฐาไว้ได้ แม้กระทั่งช่วงกลางดึก วันเลือกนายกรัฐมนตรีวันอังคารที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา ก่อนถึงเวลาโหวตนายกพลเอกประวิตรยังไม่ละความพยายาม ถึงขั้นเรียกพลเอกประยุทธ์หารือด่วน ที่บ้านป่ารอยต่อเพื่อเจรจา ใช้ความเป็นพี่น้อง ชักชวนให้ร่วมรบในเกมการเมืองครั้งใหญ่ โดยพลเอกประวิตรหวังว่าสวสายลุงตู่ ที่มี กว่า100ชีวิต ร่วมมือกันหักหลังพรรคเพื่อไทย ไม่หนุนนายเศรษฐาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีก็จะทำให้พรรคเพื่อไทยหมดทางไป เพราะคิดว่าหากเศรษฐาถูกคว่ำแล้ว พรรคเพื่อไทยคงไม่เสนอชื่ออุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรเพราะทางครอบครัวโดยเฉพาะคุณหญิงพจมาน รวมทั้งนายทักษิณไม่เห็นด้วยที่จะให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกมาเป็นตัวประกันทางการเมือง ท่ามกลางกระแสตกต่ำของพรรคเพื่อไทย ดังนั้น พลเอกประวิตร จึงหวัง รับไม้ต่อจากพรรคเพื่อไทยและส่งตัวเอง ขึ้นนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอย่างเต็มภาคภูมิ ถึงแม้อาจจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย แต่ขอให้มีสวทั้งสายลุงตู่และลุงป้อม สนับสนุนตนเองขึ้นมา ก็ย่อมเป็นไปได้นะครับ ต่อนะครับ สนุกและน่าสนใจมาก ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ แต่สถานการณ์กลับไม่เป็นเช่นนั้นเมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องทำตามเพื่อสานฝันพี่ป้อม เนื่องจากพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้รับเก้าอี้สำคัญอย่าง กระทรวงพลังงานมากอดไว้แนบอกเรียบร้อยแล้วแถมคนสนิทอย่าง นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา หรือจะเป็นนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาสก็ขึ้นแท่นรัฐมนตรี ว่าการชนิดที่ชัวร์ยิ่งกว่าชัวร์ เมื่อน้องตู่ไม่ตอบรับพี่ป้อมก็ผิดหวังอย่างมาก ทำให้สถานการณ์ที่บ้านป่ารอยต่อ ตกอยู่ในสภาวะเคร่งเครียดตลอดทั้งคืน ก่อนที่บิ๊กป้อมจะตัดสินใจวัดพลัง ตัวเองเดิมพันด้วยเก้าอี้นายกรัฐมนตรี โดยสั่งสว สายทหารเพื่อนักเรียนเตรียมทหาร รุ่นที่ 6 รวมถึงสวสายตรงของตัวเองให้งดออกเสียง และยังต่อสายหาผบ.เหล่าทัพให้ร่วมด้วยช่วยกัน อันนี้ครับดูผู้จัดการนะครับ เพื่อไทยเขาบอกว่าเพื่อไทยแก้เกมบิ๊กป้อม ดึงงูเห่าประชาธิปัตย์16 เสียงมาโปะ เกมการเมือง เมื่อคืนวันที่ 21 สิงหาคมเป็นไปด้วยความตึงเครียดข่าวนี้หลุดเข้าถึงหูเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยรู้ว่าพลเอกประวิตรเดินเกมแทงข้างหลัง จึงเป็นที่มาของการดิวข้ามขั้ว ระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาธิปัตย์ก่อให้เกิด 16 งูเห่าประชาธิปัตย์ จากค่ายนาย เฉลิมชัยศรีอ่อนมาร่วมเกม นี้ โดยหวังว่าถ้าปรับครม.ครั้งหน้า งูเห่าประชาธิปัตย์สายนายเฉลิมชัยก็จะขอสัก1รัฐมนตรีว่าการและ1รัฐมนตรีช่วย เป็นข้อแลกเปลี่ยน ถือว่าการได้เข้าร่วมรัฐบาลก็ยังดีกว่าเป็นฝ่ายค้านกับพรรคก้าวไกล ก็ปล่อยให้ปูชนียบุคคลอย่างนายชวนหลีกภัย นายบัญญัติบรรทัดฐานซึ่งลงมติไม่เห็นชอบกับการโหวต ให้นายเศรษฐาเป็นนายกกอดคอกินอุดมการณ์กันไป สถานการณ์ของพรรคพลังประชารัฐย่ำแย่อย่างต่อเนื่อง เมื่อต่างฝ่ายต่างวิ่งเข้าหาอำนาจและผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่พลเอกประวิตรเป็นที่ตั้งอีกแล้ว เช่น ทหารเอกของลุงป้อมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า พยายามวิ่งให้ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการรวมถึงผลักดัน เด็กในสังกัดของตัวเองอย่างนายไผ่ลิก ในรัฐมนตรีช่วยอีกเก้าอี้ ส่วนนายสันติพร้อมพัฒน์ก็ไม่น้อยหน้าที่วิ่งไปหาผู้มีบารมีในตระกูลชินวัตร เพื่อทำอย่างไรก็ได้ให้ตัวเองเป็นรัฐมนตรีอีกสักสมัย หรือแม้แต่น้องชายอย่างพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ก็ยังมองพี่ชายควรวางมือการเมือง และเปิดโอกาสให้คนอื่นมาสารงานต่อเสียที จากความพยายามทั้งคืนวันที่ 21 แต่ดูท่าจะไม่ถึงฝั่งฝัน เพราะเช้าวันอังคารที่ 2 ที่ผ่านมา ก่อนมี การโหวตเลือกนายกก็มีข่าวหนาหูว่า พลเอกประวิตรในฐานะสสบัญชีรายชื่อจะไม่มาเข้าร่วมประชุม โหวตในรอบนี้ และเมื่อถึงเวลาก็เป็นเช่นนั้นจริงๆรัฐสภาในวันนั้นไร้เงาบิ๊กป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ เมื่อการโหวตนายกรัฐมนตรีจบสิ้นลงความศักดิ์สิทธิ์และความน่ากลัวในอำนาจ และบารมีในมือของบิ๊กป้อมก็หมดลงไปด้วย เพราะตัวเลขสวที่ลงมติไม่เห็นชอบงดออกเสียง ฟ้องออกมาให้เห็นมีจำนวนน้อยนิดมีเพียง 81 เสียงจากจำนวนสวทั้งหมด 250 ที่ย้อนแย้งกับคำพูดคุยโวของพลเอกประวิตรเสียเหลือเกิน เมื่อเห็นผลคะแนนออกมาเช่นนี้จึงไม่แปลกใจเลยที่พลเอกประวิตรจะไม่มาร่วมการโหวต ในครั้งนี้ เพราะ ถ้ามาก็คงไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ทางฝั่งเพื่อไทยจริงๆแล้วก็ได้หาทางหนีทีไล่เอาไว้ เพื่อโอกาสว่าพลเอกประวิตรจะสั่งพรรคพลังประชารัฐ ให้โนโหวตทั้งพรรค ก็ยังมี 16 เสียงของ ประชาธิปัตย์มาช่วยหนุนอีกทั้งเสียงสวสายบิ๊กตู่ ก็มีการ confirm ว่าไม่มีปัญหา เพื่อไทยก็จะสบโอกาสตัดพรรคพลังประชารัฐทิ้ง และนำพรรคประชาธิปัตย์มาเสียบแทน แถมยังดึงเก้าอี้กลับมาได้อีก2ตัวอีกด้วย แต่เมื่อร้อยเอกธรรมนัสนายสันติพร้อมพัฒน์และลูกพรรคไหวตัวทัน พลังประชารัฐจึงไม่มีการแหกข้อเกิดขึ้น ซึ่งคงต้องจับตากันต่อในวันอีก 2-3 วันนี้ พรรคเพื่อไทยสุขสมหวังกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้วจะเอา 16 เสียง ประชาธิปัตย์ มาเสียบแทนใครหรือไม่ ซึ่งก็มีสิทธิ์ในพรรคเพื่อไทยเช่นกัน ว่าให้ตัดพรรคพลังประชารัฐออกไปเลย ให้เป็นฝ่ายค้านร่วมกับพรรคก้าวไกลซึ่งคนที่เสียวสันหลังมากๆคงไม่พ้นร้อยเอกธรรมนัสและนายสันติ มาดูตรงนี้นะครับผู้จัดการวิเคราะห์ต่อ อันนี้ก็สนุกดีเผื่อใคร เราได้เห็นเบื้องหลังกัน เอปรินาสะใจบิ๊กป้อมสัมผัสความพ่ายแพ้ เหมือนจะผีซ้ำด้ามพลอย ในวันที่ 23 สิงหาคม 66 นางสาวปรินาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวในหัวข้อ ชมคลิปปรินาส่งกำลังใจให้พลเอกประวิตร ซึ่งเป็นคลิปจากการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนช่องหนึ่ง เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม ก่อนวันลงมติเลือกนายกโดยคลิป นางสาวปรินามีการอ่านใจ พลเอกประวิตร ว่าจะ ไม่ไปประชุม ร่วมรัฐสภา ในการโหวตนายเศรษฐา ทวีสินซึ่งก็เป็นความจริง พอผล การโหวตออกมานายเศรษฐา ทวีสิน ได้รับเสียงสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภาไปถึง 482 เสียง และได้รับการโปรดเกล้าเป็นนายก รัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย นางสาวปรินา ก็เลยโพสต์ถึงพลเอกประวิตรว่า เคยเห็นคุณลุง เศร้าเพียงการเลือกตั้งซ่อมภาคใต้ แพ้ทุ่มทุนทุ่มกายทุ่มใจทุ่มอำนาจพิเศษลงไป ในพื้นที่ก็แพ้ เชื่อว่าวันนี้หมดโอกาสเป็นนายก รู้สึกทั้งเห็นใจสะใจ เพราะวันนี้คุณลุงได้สัมผัสกับความพ่ายแพ้ เสียดายที่คุณลุงไม่ได้สัมผัสรสชาติของการถูกอำนาจรัฐคุกคาม การถูกตำรวจด่า พูดจาไม่ดี กวนตีน และใช้กำลังติดตามปรินาไปทุกหนแห่ง ช่วงเลือกตั้ง พี่ชาย น้ำตามันไหล ทำกันได้อย่างไร ไม่เหลือเยื่อใยหัวใจสลาย ที่ผ่านมาอดทนยอมรับสภาพ เบี้ยมาตลอด แต่โดนคุกคามขนาดนี้จิตใจทำด้วยอะไร จะเรียกว่าเอ๋ปรินาสะบั้นความสัมพันธ์กับลุงป้อมแล้วก็คงไม่ผิด เพราะจากที่เอ๋โพสต์ก็เหมือนจะเพิ่งรู้สึกว่าที่แท้จริงแล้ว ตัวเองเป็นเบี้ยของลุงป้อม ตอนที่ยังมีอำนาจวาสนาอยู่ก็ทำงานรับใช้ลุงป้อม ใครมาแตะลุงป้อมไม่ได้ เอ๋ปรินาต้องออกมาฟาดฟัน เอาตัวเข้าแลกเพื่อปกป้องลุงป้อมแต่ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อพี่ชายปรินาลงสมัครเลือกตั้งที่จังหวัดราชบุรี ก็โดนข่มขู่ถึงจะไม่พูดก็ เข้าใจดีว่ามาจากสายลุงป้อมนั่นเองนี่คือความแค้น ผู้จัดการวิเคราะห์ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับลุงตู่ ไม่เอาด้วยกับลุงป้อมเพราะแค้นธรรมนัส ในวันลงมติเลือกนายกพลเอกประวิตรเคลื่อนไหวสั่งการต่างๆทำเอานายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยระแวงว่า สุดท้ายเสียงจากพลังประชารัฐ อาจจะ ไม่ลงมติให้ ก็เลยเป็นที่มาว่า นายภูมิธรรมเรียกกลุ่มประชาธิปัตย์กวนเฉลิมชัยเดชอิศมาคุยไว้ก่อนเพื่อกันเหนียว นอกจากนี้แล้ว ยังเห็นว่าคืนก่อนลงมติเลือก นายกพลเอกประวิตรเรียกพลเอกประยุทธ์ไปคุย แต่พลเอกประยุทธ์ไม่เอาด้วย เพราะไม่อยากเห็นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า กลับมาผงาดอีกครั้ง เพราะมีความแค้นกันอยู่ ถ้ากลับไปร่วมมือกับบิ๊กป้อมอีกทีคนที่จะได้ประโยชน์คือ ร้อยเอกธรรมนัสและนายสันติพร้อมพัฒน์ ว่ากันไปพลเอกประวิตรนั้นในทางส่วนตัวกับคนใกล้ชิด ที่รู้จักกัน ไม่ชอบนายเศรษฐา ทวีสิน และพูดอยู่เสมอว่า นักธุรกิจจะมาบริหารบ้านเมืองได้อย่างไร ไม่มีความรู้เลย แม้แต่นิดเดียว มองว่าตนเองน่าจะมีคุณสมบัติที่จะบริหารบ้านเมืองได้ดีกว่า แต่พลเอกประวิตรคงลืมไปว่าตนเองบริหารบ้านเมือง 8 ปีที่ผ่านมาก็มาจากสายทหาร ก็ไม่เคยบริหารชาติบ้านเมืองมาก่อน เคยแต่บริหารกองทัพบกเท่านั้น ข้อแตกต่าง ก็คือนายเศรษฐามาด้วยความชอบธรรม พลเอกประวิตรเอาปืนไปจ่อหัว ให้เขายอมรับเพราะฉะนั้น ข้อแตกต่างมีอยู่มากมาย แล้ว8 ปีกว่าที่ลุงป้อมลุงตู่ลุงป๊อก เข้ามาบริหารประเทศนั้นก็ต้องดูว่าคนที่ทำงานได้จริงๆและมีผลงานนั่นคือใคร แต่ที่แน่ๆ ไม่ใช่พลเอกประวิตรแน่นอน บทเรียนของลุงป้อมถือเป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งในที่สุดแล้ว เมื่อใดก็ตามที่คุณหมดรูปหมดทรง ร่วงหล่นลงมาไม่มีอำนาจไม่มีบารมีแล้ว หลายๆคน ก็ต้องตีจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นายสันติพร้อมพัฒน์ก็ตีจาก แม้กระทั่งน้องชายตัวเองพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ในวันที่นายเศรษฐา ทวีสิน รับพระบรมราชโองการ ก็ยืน อยู่ในกลุ่มนายเศรษฐาด้วย จึงไม่มีอะไรน่าแปลกใจถ้าจะพูดว่าวันนี้จุดจบลุงป้อมมาถึงแล้ว คนที่เคยพึ่งพาบารมีลุงป้อม ที่เคยมีอยู่อย่างมหาศาล ก็ต้องหาที่เกาะใหม่ บ้านป่ารอยต่อ ที่เคยมีคนเข้าไป แน่นหนาคึกคัก หัวกระไดไม่แห้ง นับจากนี้ไปจำนวนแขกที่ไปเยือนจะค่อยๆลดน้อยลง และทั้ง3ปอ ก็มีคนจ้องเช็คบิล อยู่นานมาก อีก2 ปีประธานปปช.
ส่งมาเถอะ
ที่เป็นคนของลุงป้อม ก็จะหมดวาระ
เธอที่อยู่ก็เสนอไปเสนอ
เมื่อพรรคการเมืองต่างๆ
Không phải hai người mua án được.
เข้ามา
มีเสื้อแต่ชื่อมาที่อยู่เนี่ย
ก็จะเอาคนของตนเอง
พอเชื่อก็ที่อยู่นี่
เข้ามาอยู่ใน
Để cho gì mình có hai thể giới mà nó mua cái của quỳnh
ปปช. จะมีการเช็คบิลทั้ง 3ลุง
thằng
อย่างเป็นกระบวนการแน่นอน
hai người thể du đấy, tôi số mai cái đấy.
ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ